สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับ Rich King นะครับ วันนี้ Rich King นะครับมีเงินมาพร้อมกับ วางเดิมพันนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 55,000 บาท ต่อไปนะครับเราจะปั้น จะวางเดิมพันนะครับ ให้ถูกภายใน 3 ไม้ นะครับ ใน 1 วันนะครับ เราจะแทงแค่ครั้งเดียว นะครับ เราจะเอาแค่ไม้เดียวนะครับ แต่ในการเข้านะครับ เราเข้า นะครับ แล้วก็วางเดิมพันให้ถูกนะครับ ภายใน 3 ไม้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราตั้งเป้าเท่าไหร่นะครับ ไม้แรกให้เราถึงเป้าเลยนะครับ ให้เราถึงเป้าเลยนะครับ มันจะ ช่วยนะครับให้เรานะครับเล่นน้อยลงนะครับ แล้วก็ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนะครับ ปกติคนเราจะไม่เลิกเล่นนะครับ ถ้าไม่ถึงเป้าหมายหรือว่าไม่หมดตัว เพราะฉะนั้นนะครับให้เราเลือกนะครับว่าเราจะถึงเป้าแล้วเลิก หรือว่าเราจะหมดตัวแล้วเลิกนะครับผม โอเคนะครับ ไม้นี้นะครับ ตอนนี้ออก Player นะครับ ไม้ถัดไปนะครับที่ผมจะแทงก็คือ Banker นะครับผมวันนี้ตั้งเป้า 5,000 บาทนะครับ ไม้นี้ขอ 5,000 บาทนะครับ ค่าทำคลิปนะครับผมก็วางไปที่ Banker 5,000 นะครับ ถ้าถูกนะครับเราก็เลิกนะครับ เพราะว่าได้แล้วเลิกนะครับ ดีกว่าเสียแล้วเลิกนะครับ โอเคครับ มาลุ้นกันนะครับผมไม้นี้ที่ Banker 5,000 บาทนะครับ ขอนนี้นะครับเป็นขอนที่ดูง่ายๆนะครับ น้ำเงินไม่เคยเกิน 2 ตัวนะครับ ก็ไม้นี้น่าจะ เป็นไปได้สูงมากนะครับ จากดูวงจรไพ่แล้วนะครับ ตานี้จะไปแดงนะครับผม เปิดมาเป็นยังไงฮะ Player ปก8ไปเลยได้ไหม ตอนนี้แทง Banker แต่เราเชียร์ Player นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ Player น็อกนะครับ แดงมาเห็นไหมฮะ เป็นวงจรไพ่ที่ค่อนข้างง่ายมากนะครับสำหรับขอนนี้นะครับ ในแต่ละขอนจะมีวงจรไพ่ที่แตกต่างกันนะครับ หาก ท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะรู้วงจรไพ่นะครับ ผมก็สามารถแอดไลน์หาผมได้นะครับ มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมที่ LINE นะครับ @RK456 นะครับผมแล้วพบกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะเชิญเข้าในกลุ่มนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับผมสวัสดีครับ